สวัสดีครับมาต่อจากเดิมนะครับ เอ่อ ก็ จะมาอัดอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนเล่นนะฮะ ก็เล่นไม่ยาก หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาเสร็จแล้ว นะฮะ จะเป็นรูปแบบนี้ เห็นไหมสังเกตดีๆนะฮะ สังเกตน้องให้ดีๆนะ นี่ฮะ คลิกเข้าไปปุ๊บ ดับเบิลคลิกนะฮะ แล้วก็รอมันโหลด สักครู่นะฮะ เราก็จะพาเราเดินเข้ามาในนี้ เหมือนตอนดาวน์โหลดนะฮะ ก็ เกิดมาคุณก็จะต้องเอ่อกดไปที่ตัวนี้นะฮะ นี่ตัวนี้ตัวนี้นะ สังเกตดีนะฮะ โอเค คลิกเข้าไปปั๊บ รอมันดาวน์โหลดนะฮะ ถ้าก็อยากให้ไวก็ <laughs> ไม่มีทางฮะ แหม สังเกตด้วยนะฮะว่า ใครเคยดูไวกิ้งภาคสองเนี่ย จะเคยเอ่อ การภาคเฉยเนี่ย จะเคยเห็นเจ้าคิกคับตัวนี้นะฮะ อยู่กับเชือกกดของเขา อ่า
ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับนี่เป็นฟุตบอลเอฟเอคัพของอังกฤษแต่ว่ายังมีฟุตบอลรายการดีๆติดตามชมต่อเนื่องนะครับวันอังคารก็มีแชมป์กีฬาเจ็ดสีในรอบรองชนะเลิศนะครับกีฬาวันพุธที่สิบสามนะครับทีมชาติไทยชมในลูกวันที่สิบสาม
ก็ เป็นเกมที่สนุกมากนะฮะ หาเล่นกันได้
ลงทีละรอบพอนะอย่าไปลงเยอะนะยูทูบ
ครับ
ส่วนเอฟเอคัพ
ลง
หรือว่ารอบที่สี่ก็ยัง
ลงวัน
อะไรที่มันทำทำค่อยลง
ลงวันละอาทิตย์
เก้า
อาทิตย์หนึ่งลง อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งลง แล้วก็
คุณทุกท่านที่ติดตามชมครับเราสองท่านลา
อาทิตย์หนึ่งลงเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย
พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่องงเลย นะฮะ ก็เกิดอะไรขึ้นนะฮะ เราจะเอะ เข้ามาได้ไง ออกเหอะ นะฮะ ก็วิธีเล่นนะฮะ ดูมาให้ดี การเดินก็ W A S D นะฮะ ก็เหมือนเกมทั่วไปนะฮะ W A S D W คือเดินหน้า W คือเดินหน้า A ก็ A ก็คือเอ่อ เอ่อเลี้ยวซ้ายนะฮะ D ก็คือเลี้ยวขวา S ก็คือถอยหลังนะฮะ ก็ หลังจากตอนเดิมที่ เอ่อ เอ้ย ยังดิ เอ่อ ที่ ผมเล่นมานานแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปบอกว่าต้องเอามังกรที่ไหนนะฮะ เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอก มานี่มา นี่นะมา นะฮะ ก็เห็นเมาส์ไหม ถ้าเกิดมังกรคุณโตแล้วคุณสามารถเอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้ได้ คลิกเข้าไปแล้วคุณจะขี่มังกรในทันที แล้ว อ่า ฮึบ เห็นนะ ถ้าเกิด แต่มังกรคุณจะมีสาสองขั้นนะฮะ ก็ ขั้นแรกเกิดมาบินไม่ค่อยได้ อาจจะ ขั้นแรกเกิดมาบิน บินไม่ได้ ตอนแรกตอนตอนมันยังเด็กอยู่จะบินได้แต่ตอนมันโตขึ้นเป็นวัยรุ่นอ่ะจะบินไม่ได้นะฮะก็คือคล้ายๆกับแบบ เป็นวัยรุ่นยังเป็นเด็กยังเป็นเด็กที่ยังบินไม่แข็งนะฮะก็เราต้องอันนี้เดินเข้ามาในนี้นะฮะ นะฮะก็เดินเข้ามาในนี้ปุ๊บ นะฮะแล้วก็เข้ามาในนี้ปุ๊บ ปั๊บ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 นี่เห็นไหม แล้วเราก็ ถ้าเกิด ใครที่เพิ่งเล่นเนี่ย แนะนำให้ ต้องมาเจอกับไอ้ตาลุงคนแก่ๆตรงนี้นะฮะแต่ผม เล่นมาแล้วก็เลยไม่ได้เจอนะฮะไม่เจอหน้าเขามาแล้วหลายรุ่นชั่วไม่ มาแล้วหลายชั่วรุ่นนะคะก็ แล้วคุณก็พอคุณได้สายพันธุ์ปุ๊บคุณก็ต้องเอาตามสายพันธุ์นั้นนะจริงๆเอามั่วๆก็ได้แต่ ขอแนะนำอย่าเอาใบตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ อีกตัวหนึ่งสามตัวเท่านั้นนะที่ห้ามที่เขาห้ามตัวนี้ด้วยฮะ ก็ได้แต่มีแต่เออ พายุหนามเชี่ยวขอ หมึกถึกหมึกถึกเป็นตัวอ้วน นะฮะแล้วก็ไอสองหัวอยู่ไหนวะนี่ไงสองหัวนะฮะนี่ และอย่างสำคัญมากนะนี่ตรงนี้เลย ถ้าเกิดไอหลอดสีเหลืองๆเนี่ยตรงเนี้ย มันมันขึ้นสีฟ้าๆเมื่อไหร่อ่ะ คุณน่ะต้องเล่นคุณน่ะต้องกดไปลงลงจากมังกรแล้วก็ไปเล่นกับมัน มันจะดีไม่งั้นอาจจะ บินช้าลงก็ได้นะฮะ เออ และที่สำคัญนะฮะในช่วงนี้ก็ เริ่มมีการบุกรุกของ ใครที่ได้ดูไวกิ้งตอนภาคสองอ่ะ ท่านจะเห็นว่ามีการต่อสู้ของ เอ่อไอ อะไรอ่ะ พวกตัวร้ายที่มันไอ้นี่ มังกรพามังกรจากฝูงมาด้วยนะฮะก็ ตัวเล็กๆอ่ะอย่าพึ่งเลยเพราะมันจะ อันนี้เสี่ยงสำหรับตัวเล็กมาก นะฮะ ตอนนี้ก็นี่อ่าเห็นไหมเห็นไหมเทไปล่ะโอ้ ชีวิตไม่ได้ซื้อไม่ซื้อง่ายๆนะ โหยใช้เพชรตั้งหนึ่งร้อยเชียวอ่ะ ไม่ได้ซื้อง่ายๆเลยนะโอ้ ดูดูดูแพงนะ สีนึงอ่ะ แล้วแบบสีเมื่อกี้ใช่ไหม ใช้เพชรเท่าไหร่รู้ไหม อันนี้ แปดเอ้ยแปดสิบเจ็ดอ่ะเออถูกแล้วแปดสิบเจ็ดนะฮะก็แพงมากใครที่คิดจะซื้อก็ คิดผิดคิดใหม่ได้นะฮะ คิดผิดคิดใหม่ได้นะฮะอ่า ก็เล่นมานานแล้วก็ได้สักประมาณ สามดาวครึ่งนะฮะ นี่ไงสามดาวครึ่ง เอ้ย นี่เห็นไหม สามดาวครึ่งตรงนี้นะฮะ ก็ <laughs> บินท่านี้ตลอดเลยนะฮะ ก็เท่นะ หลายๆคนก็เข้ามาเล่นได้ตามที่อันนี้ ทำเอาไว้แล้วนะฮะ ก็ จริงๆนะฮะ ขอจบคลิปเท่านี้ครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ เอ้ย ตืด เออ เกือบลืมไป การที่มังกรของพวกคุณโตแล้ว แล้วคุณอยากให้มังกรมันชะลอปุ๊บ คุณจะต้องกดชิปตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวกันมาหนึ่ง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 เขาอยู่ไหนมาหนึ่งเออ นี่ฮะ เดี๋ยวเปิดไฟไม่ได้ มันเปิดไฟไม่ได้ งานเข้าแล้ว นี่ฮะ กดปุ่มนี้นะฮะ ตรงนี้ฮะ นี่เว้นจากตรงนี้ เอ้ย เว้นจากตรงนี้มาปุ่มหนึ่งนะ เอ้ย นั่นฮะ เนี่ย เว้นจากตรงนี้มาปุ่มหนึ่ง แล้วก็มาขึ้นตรงนี้ปุ่มหนึ่ง แล้วคุณลองบินดู ปึ๊บ แล้วลองกดชิปปึ๊บ มันจะเป็นการเบรก เห็นไหม ฮะ แล้วก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย จูจู บ๊ายบาย